เรามาร้องเพลงนี้กันนะคะ I come to English class, my class so nice lovely, so fine, so fresh, so free. We are happy, happy. Oh, very good. Again. I come to English class, my class so nice, lovely, so fine, so fresh, so free. We are happy, happy today. Hello, how are you? I'm fine, thank you, thank you. Very well, thank you, thank you. We are happy, happy.
เพื่อนเอ๋ย ลมแรง ยืนให้อยู่ อย่าล้ม เพื่อนเอ๋ย คืนมืด ดวงใจ คือเปลวเทียน เพื่อนเอ๋ยเสียงหมาป่าโหยหวนจงมั่นใจ เพื่อนเอ๋ย เราตื่นแล้วบทเพลงนี้คือพยานเพื่อนไม่มีวันโดดเดี่ยว เพราะเรา คือเพื่อนกัน เพื่อนเอ๋ยเสียงหมาป่าโหยห นจงมั่นใจ เพื่อนเอ๋ย เราตื่นแล้วบทเพลงนี้คือพยานเพื่อนไม่มีวันโดดเดี่ยว เพราะเรา คือเพื่อนกัน
ในหลวงโชคดีที่มีคนไทย คนไทย โชคร้ายที่มีในหลวง โหมโฆษณาประชาสัมพันธ์จนซาบซึ้งไปถึงในสวง ล้วนหลอกลวง คนไทยมานานหลายปี
ในหลวงไม่ได้ดีเหมือนที่เขาหลอก เขาครองบัลลังก์ หลั่งเลือดตั้งแต่ขึ้นมา ล้มรัฐบาลด้วยรัฐประหารปกครองด้วยการเข็นฆ่าตั้งแต่ตุลาถึงพฤษภาประชาวอดวาย
ปิดปากคน ด้วยกฎหมายลิดรอนเสรี ข่มเหงย่ำยี กดคนให้จนดักดาน คนทุกคนมีดีมีเลวแต่ในหลวงห้ามคนวิจารณ์กลัวคนประณาม ว่าตนเป็นคนเช่นไร
70 ปี ปกครองด้วยความหวาดกลัวใครไม่รักพระเจ้าอยู่หัวจะโดนเสียบหัวประจาน เขาทำแค่หนึ่ง ซาบซึ้งว่ามหาศาลที่เขาสูบกินเป็นล้านคนไทยกลับไม่รู้เลย
ในหลวงโชคดีที่มีคนไทย คนไทย โชคร้ายที่มีในหลวง
ระบอบราชาธิปไตย ทำลายคนไทยทั้งป วงเรารักในหลวงหรือแท้จริงเรารักตัวเอง
ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วผ่านในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนานตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสรานด้วยความร่มเย็น
ตอน5-6 ปีที่แล้วอะหลังบ้านมันเป็นบ้านคนไทยแถวที่เลือกตั้งอะเนาะมันเป็นคูหาเป็นกล่องแล้วเราก็ถือบัตรเลือกตั้งอยู่ มันเขย่ง พอเราบอกหยุด เดินไปดูมันหยุด
อะไรหยุด
การพัฒนาของประเทศหยุด หยุดโดยมีรัฐบาลกันน่ะแบบมันไม่ได้หยุดเองอะ
ไม่มันกิ้งอยู่
เออมันถอยหลังเรื่อยๆอะและประชาชนกำลังเดือดร้อนอะพอเราบอกหยุด มันหยุด อันนั้นเป็นความทรงจำตอนเด็ก
แล้วก็เชื่อเลยว่าตัวเอง
ฉันโดนพลังประชารัฐ ล้อเล่นนะคะแฟนคลับลุงค่ะ
ต้องอุตส่าห์ทำไมคะคุณแม่ จะขอให้อุตส่าห์ป้อนให้อย่างนั้นเหรอ โถคุณแม่ คุณแม่ก็มีฟันมีลิ้นก็เอาไว้คาบเอาไว้เลียกินเองสิ หมาข้างถนนเนี่ยมันยังกินเองได้เลย และคนวรรณะสูงส่งอย่างคุณแม่ จะทำเองไม่ได้หรือยังไงคะ คุณแม่คะ เลียเสร็จแล้วอ่ะ ก็อย่าขี้อย่าเยี่ยวให้มันเลอะเทอะนักล่ะ คืนนี้เรามีอะไรที่ต้องทำสนุกสนุกกันอีกเยอะเลย ถ้าเกิดว่าคุณแม่สนุกจนช็อกตายคากองขี้กองเยี่ยวขึ้นมา สภาพศพคุณแม่มันน่าอุจจาตานะคะ ตายคากองขี้
คนที่ดูแลคำสั่ง ก็รุ่นฉันเราแก่ๆกันแล้วปล่อยให้คนรุ่นใหม่มันบริหารการทนุบำรุงศาสนาได้ไหม แล้วแนวคิดของคนรุ่นใหม่มันสามารถที่จะแลกเปลี่ยนพุทธศาสนิกชนระหว่างจังหวัดโดยที่วัดนี้ไม่ได้มีจุดขายอะไร ในเมื่อสร้างความสุขให้คนผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนเป็นชุมชนเล็กๆฉันยืนยันได้ตอนแรกฉันไม่สนใจอะไรนะฉันจะมากราบเจ้าอาวาสมาขอโทษแต่ตอนนี้ฉันไม่ยอมให้ไม่แก้ไขแล้วนะ แล้วติดต่อฉันได้หน้าเฟซบุ๊กสิตางบัวทองภาษาอังกฤษไม่จริงเพราะฉันเป็นคนไทยและคนไทยแปลว่าอิสระ เราไม่ยอมเป็นทาสคำสั่งที่ไม่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลไปในอนาคต
ก็ถามว่าเป็นห่วงไหมมัน
บ้านเมืองอ่ะผมเรียกใช้คำนี้ดีกว่าเป็นห่วงบ้านเมืองบ้างไหม
ใช่มันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากมันวุ่นวายคือจริงๆรอบรอบรอบด้านเลยดีกว่าไม่ใช่ทั้งบ้านเมืองด้วยทั้งวงการทั้งทุกอย่างอะค่ะ
อืมอืม ใช่ ทั้งสถานการณ์โลก อืม
มันกำลังแบบเปลี่ยนแปลงไปเยอะ
ค่ะ
ซึ่ง
อืม
เรารู้สึกแบบหวั่นใจแค่ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปในทางไหนกันแน่มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นไหมคือจริงๆนึกว่า
อืมอืม
อย่าแบ่งแบบรุ่นใหม่รุ่นเก่ารุ่นแก่รุ่นแม่รุ่นป้าหรืออะไรอย่าพูดกันอย่างนี้เพราะว่าวันหนึ่งคุณก็จะแก่เหมือนกัน
อืม ใช่
วันหนึ่งวันที่คุณไปอายุเท่านั้นคุณก็จะรู้สึกว่าความคิดของคุณเนี่ยมันก็แตกต่างจากคนรุ่นปัจจุบันแน่นอนมันเป็นอย่างนั้น
อืมอืมอืม
เราเพียงแต่ว่าเฮ้ยเราเคารพซึ่งกันและกันไหมอ่ะ
อืม
เฮ้ยมันคุยกันได้นะ
อ่าใช่
จริงๆมันไม่ได้มีโอเคมันอาจจะมีช่องว่างระหว่างพศ
อืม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 
ที่เกิด มากกว่าแต่ว่าการสื่อสารมันไม่ต้องเปลี่ยนไปนี่
อืม
เรายังพูดคุยกันได้
ดีนะคะทุกคนดิฉันชื่อ DJมะตูมเป็นตุ๊ดไทยคนหนึ่งที่ทนไม่ไหวแล้วกับการกระทำต่ำๆของพวกที่ตั้งแฟนเพจแล้วแบบเอารูปแบบในหลวงอ่ะมาตัดต่อแบบเนี้ย คือทนไม่ไหวอันอื่นกูยอมมาตลอดแต่อันนี้กูไม่ไหวแล้วจริงๆกูขอพูดหน่อยเถอะคนอย่างพวกมึงอ่ะมันต้องเจออย่างกูแล้วล่ะจริงๆคนอย่างพวกมึงต้องเจอกูแล้วแหละอีเหี้ยพ่อของใครใครก็รักกันแล้วมึงเอามาตั้งเอารูปมาตัดต่อทำลายราชวงศ์ไทยพวกมึงเป็นอะไรกันมากไปอีสัตว์ อีพวกไรสกุลลุนชาติบ้านนอกคอกนาระยำชาติหมาสิ้นชีพจิตตกต่ำอัปมงคลมึงไม่มีการอบรมสั่งสอนนรกส่งมาเกิดเลยอีเหี้ยคนอย่างพวกมึงอย่าคิดว่าจะได้ดีเลยนะเกิดมาเป็นคนไทยแท้ๆยังกล้าดูถูกพ่อหลวงไทยทำไมมึงชอบยุแยงให้คนเขาแตกแยกกันฮะเป็นอะไรกันมากปะคนพ่อคนแม่ไม่รักเหรออีสัตว์มึงว่างมากเหรออีเหี้ยสงสารแม่มึงเนาะไปกะหรี่ขายหีที่พัทยาพ่อมึงแดกหมาที่สกลนครหรืออีปัญญาอ่อนทำตัวแตกต่างจากคนอื่นเป็นเห็บหมากันจะอีพวกโสโครกอีพวกโลกไม่ยอมรับมึงตกอับมากใช่ปะถึงทำตัวตังไรขนาดเนี้ยชาติที่แล้วมึงเกิดมาเป็นปลวกในรูหีไดโนเสาร์หรืออีสวะ
เป็นรางวัลที่ได้รับบทบาทจากผู้ที่เป็นพ่อนะฮะก็ขออนุญาตพูดถึงพ่อนิดหนึ่งกันแล้วกันครับ จนมาถึงวันนี้ พ่อคนนี้ ก็ยังเหนื่อยที่จะดูแลบ้าน แล้วก็ดูแลความสุขของทุกๆคนในบ้าน ถ้ามีใครสักคน โกรธใครมาก็ไม่รู้ ไม่ได้ดั่งใจเรื่องอะไรมาก็ไม่รู้ แล้วก็พานมาลงที่พ่อ เกลียดพ่อ ด่าพ่อ คิดจะไล่พ่อออกจากบ้าน ผมจะเดินไปบอกกับคนคนนั้นว่า ถ้าเกลียดพ่อ ไม่รักพ่อแล้ว จงออกไปจากที่นี่ซะ เพราะที่นี่คือบ้านของพ่อ เพราะที่นี่คือแผ่นดินของพ่อ
ถ้าไม่ฉลาดก็เงียบๆไป ไม่นาน ไม่นานเพราะพี่ไม่ชอบด่าใครโง่ มันสไตล์ปนัดดาค่ะ แต่ก็ไม่รู้เขาเข้าใจหรือเปล่านะ แต่ถามว่าฟ้องไหมฟ้องค่ะ เอาไปเลี้ยงอาหารหมา หมาจรจัดทั่วประเทศจะได้อิ่ม หรือฉันจะไปเป็นสสฉันจะแสดงให้ดูเลยนะว่าสสน้ำดีมันควรจะทำตัวยังไง
เซนซิทีฟเป็นพิเศษกับผู้ลี้ภัย
อืม
เพราะเขาเป็นบุคคลที่ ต้องการความช่วยเหลือมาก เพราะบางคนเจอ
อืม
เรื่องที่ น่าสงสารมาก แล้วก็ได้พบความรุนแรงต้องหนีออกจากประเทศ
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้เป็นเกียรติอย่างมากที่ปูได้เยี่ยมค่ายผู้ลี้ภัยสักที ถ้าเราคิดว่าเราต้องช่วยเหลือคนอื่น เพื่อทำให้ตัวเอง แล้วเราจะทำไปทำไมล่ะคะ จริงๆนะท้ายแล้วได้เป็นหรือไม่เป็นไม่มีความสัมพันธ์กับปูปูว่า
อืม ค่ะ
สิ่งที่สำคัญก็คือได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคนกลุ่มพวกนี้
สวัสดีค่ะ ไอเสี่ยโอ กู อยู่ประเทศเยอรมนีเหมือนมึง มึงสั่งลูกน้องมึง กูไม่รู้ว่ามึงสั่งใครเสคอกเสควยเสแตด มึงไปอุ้มวันเฉลิม มึงโหดเหี้ยมเกินมนุษย์ มึงเป็นกษัตริย์วิปลาส มึงเป็นกษัตริย์ฆาตกร กูอยู่ประเทศเยอรมนีเหมือนมึง มึงมาเลย มึงกล้าอุ้มกูไหม กูอยู่เมืองไอซ์นักฟรีเดนสตราเซอร์สไวถนนฟรีเดน บ้านเลขที่2มึงมา มึงอย่ามาใช้อำนาจบาตรใหญ่ละเมิดอธิปไตยประเทศสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ที่นี่ไม่มีกษัตริย์ มึงจำไว้ไอ้เสี่ยโอ มึงจะมายิ่งใหญ่ไม่ได้ ประชาชนคนเยอรมันเขายังประท้วงมึงเลย มึง ใช้จ่ายภาษีคนไทยไม่พอ มึงยังต้องให้ทางการเยอรมันไปจ่ายค่าความคุ้มครองให้กับมึงอีกไอ้สัตว์ มึงเลวเกินมนุษย์มนาแล้ว เดี๋ยวมึงเจอกู มีประท้วงที่ไหนกูจะไปที่นั่นไอ้เสี่ยโอ กูเกลียดมึง กูพร้อมลุย กูพูดเลย กูมี จรรยายิ้มประเสริฐฟินแลนด์เดี๋ยวไม่พูดเยอะคือพวกกูเนี่ยต่อต้านระบอบกษัตริย์อยู่แล้ว มึงต้องโดนกิโยตินสักวันน่ะไอสัตว์
กษัตริย์ไทยมีสนมไม่ห่างเหินกาย เสพสมกำหนัด คนไทยเลี้ยงให้ทุกส่วน อยู่ฮาเร็มกับสนมทั้งหมดทั้งมวล ด้วยภาษีมากมายที่เยอรมันนีไทยไม่เคยสงบ สยบใต้ตีนกษัตริย์ทรราชมันข่มเหงและกดขี่ สลาเงินทุกบาทเป็นภาษี เลี้ยงดูกษัตริย์อยู่ดีกินดีจบจนวันตาย